สวัสดีครับร้านราชาแบ็คโฮครับวันนี้ผมพามาดูซูมิโตโม่นะครับหรือ IHI ครับขนาด 2.5 ตันนะครับคันนี้คือมีลายแยกเดิมสเปคโรงงานมาให้แล้วนะครับใบมีดสวยนะครับแท็กยางใหม่นะครับแท็กยางค่อนข้างสวยเลยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ control สั้นนะครับเดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ คันนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 199,000 บาทเองนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ control สั้นแล้วนะครับนี่ นะครับ สลักแน่นๆครับเนี่ยครับยกได้สูงนะครับเอาไปยกเสาเข็มสบายนะครับคันนี้ นี่ครับขุดได้ลึกประมาณ3เมตรนะครับประมาณ3เมตรได้อยู่นะครับคันนี้3เมตรได้เลยนะครับ ลองมาดูหน่อยครับขับง่ายครับคันนี้ นี่ครับ ขับง่ายมากสลักแน่นครับ ได้เครื่องยนต์ Isuzu 3 สูบนะครับ บล็อกนี้ประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องอะไหล่ IHI นะครับตัวนี้นะครับหรือก็คือซูมิโตโม่ครับใช้อะไหล่ร่วมทั่วไปนะครับรถขุดนะครับ ขับง่ายมากครับ control สั้นนี่ขับง่ายๆเลยนะครับ สวิงดีครับสวิงไม่ไหลนะครับ สวิงได้รอบคันนะครับสวิงไม่ไหล เรื่องกำลังไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้มาจากญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้งานในไทยเลย นะครับ นี่ครับเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับ หายห่วงครับเรื่อง กำลังวังชานะครับตัวเดิน ยางนะครับ เดินเร็วเดินนิ่งนะครับ เนี่ยครับเอาไปใช้เข้าสวนนะครับหรือใช้บนปูน สบายนะครับ ที่สำคัญสวิงคอได้ครับเนี่ยนะครับสวิงคอได้นะครับซ้ายขวา นะครับ สามารถใช้ในที่แคบนะครับขุดร่องประปานะครับ ใช้ในที่แคบนะครับขุดร่องประปาได้นะครับ ไม่ต้องตั้งลำใหม่นะครับ รถสภาพดีครับคันนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องหน่อยครับให้ดูเครื่องหน่อยนะครับ ที่สำคัญใบมีดสวยครับใบมีดสวยใบถ้าไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตูดโค้งนะครับบอดี้เหล็กหมดนะครับ นี่ครับได้เครื่องยนต์ Isuzu 3 สูบนะครับหม้อน้ำสภาพสวยนะครับ นี่ปั๊มแห้งๆนะครับอยู่ข้างใต้นี้นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับสวยมากคันนี้นะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลย100,000นะครับ99,000 บาทครับบอดี้เหล็กนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับแท็กยางใหม่เนี่ยไม่มีรอยขาดเลยครับทั้ง2เส้นเลยนะครับได้แท็กยางก็คุ้มแล้วครับ ฝากด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยนะครับลายแยกเดิมโรงงานนะครับ บูมอาร์มสวยไม่มีร้าวนะครับหลังคาเหล็กนะครับเบาะใหญ่เบาะให้ใหม่ฝากด้วยครับขอบคุณครับ